What the heck real performance โอเค โอเค กลับมาไลฟ์อีกแล้ว ในช่วง 2 p.m. ที่จริงแล้วก็ ผมมาทำงานวันนี้มาทำงานแล้วก็ เอา โทรศัพท์มาไลฟ์ดีกว่า โอเค welcome back to TikTok live. Have a good have a good have a good วันนี้วันอะไรวะ Friday มีใครเข้ามาแล้วบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมเรา เอ ช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยว ลมๆฝนๆตกๆอยู่ สวัสดีครับ ที่ผมใส่ฟิลเตอร์สีนี้มีเหตุผลนะอ่ะมาเลย เข้าเรื่องก่อน คือผมชอบดูอันนี้ในมุมต่างอะไรประมาณนี้เนี่ยมัน เราไปโน่นไปนี่เราก็ชอบใช้จินตนาการของเราแล้วก็ ผ่าน แสงของอันนี้หน่อยหนึ่งฟิลเตอร์นะ อันนี้มันเป็นลานจอดนะพี่ ลานจอดนะครับผม ทำงานอันนี้อยู่ แล้วที่ผม อย่างเงี้ยวะ มันไม่ใช่จะชอบทุกที่หรอกแต่ว่ามันก็ เรื่อยๆอ่ะ มันใช้ อันนี้แหละดูไปดูมาแล้วก็ใช้เพลินๆไป อย่า มันก็เหมือนภาพคุ้นๆที่เคยเจอมาเนี่ยอันนี้เหมือนกันเนี่ย ผมก็อันนี้เฉยๆมันว่างๆไง มันก็เหมือนภาพวาดภาพอะไรนั่นแหละแต่ว่ามัน จริงๆมันก็เป็นคราบปูนคราบอะไรเนาะ แต่ไม่แน่มันอาจจะเป็นศิลปะของใครซ่อนไว้อยู่ก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้อะเนี่ย เวลาผมมองอะ โอเคโอเค มันจะเหมือนว่าอันนี้แล้วแหละ ผมจะเปลี่ยนอะไรยังไงวะฟิลเตอร์ เอฟเฟกต์นะครับ ก็อ่ะมาต่อ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้โหฟิลเตอร์นี้แบบหน้าแปลกๆ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชดโด อะไรมันสว่างจ้าขนาดนี้ สว่างจ้าขนาดนี้ว่าโทรศัพท์ก็มีปัญหาแล้ว สวัสดีครับ ก็อ่ะเอาหน้ามีเราจบไหมล่ะ แปลกๆว่าเสียวๆหน่อยหน้ามีเราจบ อ่า อู้งานมาไลฟ์สดนะครับผม เปิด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  แสงสวยอะสีสวย เพราะว่า พวกแสงพวกอะไรก็มีผลนะทำให้แบบภาพมันโคตรชัดเลยอะ ก็ อันนี้ผมมาทำงานแต่ว่าผมหา location ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ตอนในช่วงเวลาว่างนะครับผม โอเค ช่วยบอกเธอได้ไหม เอ้าทำไมโทรศัพท์ค้างอ่ะ สวัสดีครับโทรศัพท์ค้างเล่นยังไงต่อไปเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเรา สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ Live Up Mirror Videos Live Gift To อันนี้ อะไรวะเนี่ย เล่นไม่เป็นอะปวกเขามาเล่นนะฮะ เอาโทรศัพท์ผมค้างอ่ะ มันเป็นหน้าผมเนี่ย ผมเริ่มจะกลัวแล้วเนี่ย เย้ เข้าใจแล้ว โหพี่ สวัสดีครับ อินไว้ใครมั่งเนี่ย one message สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ เนี่ยของผมมันค้างอ่ะ เอ้าทำไงดีอ่ะ เรียบร้อยเลยอ่ะ